กายตัณฑ์ตวันตุณสัมพันโ์ตุาพิะตันโตุณวัตวันตสัพพิยะอมวนตุิพิธีและหัวหน้าส่วนราชการที่ร่วมพิธีได้ถวายภาคไร่และ พุทธรนพระวันตาอาภิวาทเทสวากาโตพระวตาธรรมโมธัมมังนามัสส,ปปมส,สังโสปฏิปันโนพระวตาโลสังอาลสังโฆสำนังนามัขอเดียนเชิญผู้เข้าร่วมพิธีทุกทา่าน ขนม,มือไหว้และยืนตรงในระดับต่อไปค่ะทในพิธีจะได้ถวายความเคารพหน้าพระบรมชายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระ,ราาพระเดดรปปรระรจ้าอยู่หัวค่ะถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรรามาธิพดีศรีสินมหาวชิราชงกรณพระวชิรกระเจ้าหัวตรงหน้าขม้นตรง